มา กินข้าวค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยว ถนนคนเดินระยองWalking Street นะคะ เป็นงานวันแม่นะคะเขาจัดงานวันแม่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาในธีมนี่สีฟ้าเห็นไหมธีมสีฟ้า ธีมสีฟ้ามาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคน
ได้อะไรกินบ้าง
มากิน วันนี้เราเดินงานมาเราได้เป็นกุ้ยช่าย50 บาทนะคะ ชุดเล็ก ก็จะมีกระเพาะปลา มี ยำหอยนางรมนี่ แล้วก็ที่เราชอบมากท้องน้องม่อนนะคะ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งคือหมูสเต๊ก อันนี้เดี๋ยวแกะกินอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่มีที่วาง เริ่มต้นด้วยยำ ยำหอยนางรม อุ้ยคำมันใหญ่ไปนะคะทุกคน หวานมาก ยอดกระถิน
ยอดกระทิง
ยอดกระถินต้องเจอ โอ้ดูแล้วดูหอยร้านนี้ มาเข้ามาดู ตัวใหญ่มาก หวานกรุบ อ่ะมา ตามไปด้วย น้องม่อนย่างนะคะ หนังเหนียวนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วน้ำจิ้มแซ่บ ให้นะคะ กระเพาะปลาเส้นหมี่ กระเพาะปลา กระเพาะปลาชิ้นโตๆค่ะ นุ่มๆน้ำเข้มข้น อ้าว มาที่ กุ้ยช่ายทอดกรอบ จิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะ กรอบมาก อร่อย โอ้ยลมพัดอะเย็นมาก ชิลจังเลยอ่ะ อืม น้ำจิ้มคล้ายๆซอสพริกเปรี้ยวๆหวานๆดูบรรยากาศ เนี่ย
ข้างบนจะเป็นอ่างเก็บน้ำดอกกราย
อ่างเก็บน้ำดอกกราย มีสะพาน แล้วก็มีทุ่งดอกไม้นะน่ะทุ่งดอกปอเทือง ตรงนั้นน่าจะเป็นทุ่งทานตะวันหรือเปล่าที่เขาถ่ายรูปกันอะ ฝั่งนู้นอะ มาเที่ยวได้นะคะทุกคน